ครับ วันหยุดนี้อยู่บ้านนะครับ ก็วันนี้หิวก๋วยเตี๋ยวนะครับ เบื่อเบื่อข้าวเดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะครับ อยู่บ้านน้าพอดีเลยใกล้ๆนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ มีเป็นดูที่เส้นอะไรผมนะนี่โหมีเหลืองเนื้อน่ากินมากครับ ดูดิมีลูกชิ้น ไหน ดูดินี่เนื้อนะครับ โอ้มีตับด้วย เดี๋ยวไปกินกันดีกว่านะครับ มาเต็มถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ พริกเผา นะครับพริกป่น ลงไปเพิ่มความหวานนะตัดน้ำตาลนิดเดียวพอครับนี่มา น้ำส้มนะครับผม นี่คลุกเคล้าก่อน ใหญ่ๆ น่ากินนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ แต่ขอเป็นเส้นบะหมี่เหลืองแบบนี้ดีกว่า โอ้ ขอเปรี้ยวอีกสักหน่อย ฮึบ ตัดรสกับพริกนะครับ ลองเนื้อ เนื้อไปเปื่อยอร่อย ลูกชิ้นนะครับ มาเส้นดีกว่า เส้นอร่อยครับ สุดๆ ซดน้ำตาม สุด เส้นพร้อมเนื้อครับ ลองตับดีกว่า ลองตับลองตับนี่ ดูเนื้อชิ้นใหญ่ อร่อยครับ